สวัสดีครับ Ayutthaya Yacht Club นะครับ วันนี้เรามา test เรือนะครับ ตัวนี้เป็นเรือ Yamaha FC 24 นะครับ มากับเครื่อง Yamaha 140 นะครับ 2 จังหวะฝาแก้วนะครับ เครื่องนี้ดีมากนะครับกำลังอัดร่วม140 นะครับ ถ้าผมได้จำไม่ผิดนะครับกำลังอัดเครื่องนะครับ เครื่องฝาแก้วเลยนะครับ เรือสวยมากนะครับลำนี้ข้างในมีปูพรมลายไม้อะไรพวกนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้วิ่ง test คร่าวๆได้อยู่ 55 กิโลเมตรนะครับ ถ้านี่น้ำจืดนะครับ 55 กิโลเมตร ถ้าทะเลก็น่าจะถึง 60 ได้นะครับ เรือวิ่งดีมากนะครับ เป็นเรือตัวนี้เป็นเรือตกปลารุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะมีประตูปิดหลังนะครับ สามารถเราเอาไปติดแอร์ได้เลยนะครับ และทรงสวยนะครับ FC 24 นี่เป็นเรือตกปลาที่ทรงสวยมากนะครับ <laughs> หน้ามันจะสูงครับ แล้วก็หลังจะลาดลงนะฮะ สวยมากเลยนะครับ เมื่อกี้เลี้ยวน่าจะหลุดนะครับ หลุดน้ำ <laughs> วิ่งดีเลยนะครับ ตัดคลื่นอะไรดีเลยนะครับ นิ่มมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเขาค่อนข้างเยอะนะครับ เลยทำให้ชนคลื่นแล้วนิ่มนะครับ เรือสวยเลยนะครับ เก็บงานหมดแล้วนะครับ ตัวนี้มีวินสมอหัวเรืออะไรพวกนี้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ใช้งานได้หมดอย่างทุกอย่างนะครับ ระบบไฟฟ้าในลำนะครับ เบาะเบิดเราทำใหม่เรียบร้อยนะครับ สีเสือเช็คอย่างดีหมดแล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ข้างในมีห้องนงห้องน้ำนะครับ พาครอบครัวไปปิกนิกวันหยุดได้เลยนะครับ และประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ 140 ไม่กินมากนะครับ โอเคครับ ผ่านครับ